สวัสดีค่ะ
นี่คือตีสิบเดย์ครับท่านผู้ชม เดือนมิถุนายนคือเดือนเท่าเทียมทางเพศหรือที่เราเรียกว่า Pridemonth นะฮะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นตัวแทนของ LGBTQ+ ที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเธอเปลี่ยนความแตกต่างให้เป็นความโดดเด่นจนได้รับการยอมรับมากครับ
ถูกต้องเธอคนนี้นะคะมีเสน่ห์มากๆ เธอคนนี้เป็นคนเก๋คนเลิศตลกอารมณ์ดีเก่งรวยแซ่บไม่เป็นสองรองใครทั้งนั้น จนได้เป็นไอดอลของใครหลายๆคนโดยเฉพาะกลุ่ม LGBTQ+ ค่ะ
ชีวิตของเธอจะสดใสสีรุ้งแค่ไหน ต้องฝ่าคำบูลลี่ก้าวข้ามคำดูถูกเยอะแยะมากมายมาได้อย่างไรวันนี้เราจะไปคุยกับเธอครับ เจนนี่ปาหนันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครั
ะ
อาสวัสดีค่ะแม่
บ
อุ๊ย
แพทสวัสดีค่ะ
เป็นไง
ทำไมคะแม่
แต่งตัวใกล้ๆกันเลยนะคะ
ก็ เราสั้นแต่แม่ยาวอย่างนี้
ใช่เชิญค่ะ
ฟิล สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออฮะ
มาแบบจริงจังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะคุณอาค่ะ
เอาเลย เอานี่จริงจังเหรอ
ค่ะปกติรายการก็จะบ้าๆบอๆจะอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยแบบมีเปิดม่านให้เกียรติอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อการเปิดม่านคือการให้เกียรติแล้ว
ให้เกียรติมากค่ะแบบถือว่าแม่
เออ จะบ้าบ้าบอๆก็ได้
ได้
ไม่ได้
คุณอาพูดแล้วนะคะ
เออ
พี่เจนนี่เชื่อหรือเปล่า
เชื่อแม่เชื่อมากหนูเป็นคนเชื่อทุกเรื่องอยู่แล้ว
ว่าคุณอาเขาคิดว่าพี่เจนนี่อะ
เป็น
lady แบบ 100% เป็นผู้หญิง 100%
โอ้คุณอาขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าสวยแบบฉ่ำแบบ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูจากในรูปว่าใครเนี่ยคนนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากคุณอาก็มีพ่อหนูอีกคนที่คิดว่าหนูเป็นผู้หญิง 100%
จริงไหมเจนนี่ปาหนันที่ว่าดังก็ยังไม่ได้ถาม
จริงค่ะคุณอาค่ะ
จริงไหมที่ว่า
ค่ะ
ดังขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีความเต็มใจหรือว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะดังเลย
ไม่พอใจด้วยค่ะ
แปลกอะ
ไม่พอใจในชื่อเสียงที่ได้รับ
จริงเหรอ
คุณเป็นใครอ่ะ
คุณเป็น
อันนี้ล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะคะ
เออ
เดี๋ยวเจ้าของงานเอ่ยหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเอ่ยล้อเล่นนะคะเชื่อตัวนั้นเอาจริงจริงคือไม่
เออ เอาจุดเริ่มต้นอะจุดเริ่มต้นเห็นบอกจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เต็มใจ
คือเหตุการณ์นั้นคือมาจากการถูก ดึงขึ้นมาเป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยคนที่ 4คนที่
อืมอืม
4ค่ะคือก่อนหน้านี้คุณอาหนูเป็นทำงานเบื้องหลัง
อืม
อยู่ในแกรมมี่อยู่แล้วค่ะทำงานเบื้องหลังแล้วก็เป็นครีเอทีฟรายการของเทยเที่ยวไทยด้วยค่ะอยู่ๆปุ๊บพี่แปมพี่ปอมแปมมาค่ะคนที่เหมือนโจรนะคะคนนี้
อืม <laughs>
เขาเป็นคนดึงขึ้นมาเราเป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยคนที่ 4แล้วตอนนั้นนะคะเราปฏิเสธเลยคุณอาไม่ใช่แบบไม่เต็มใจไม่แบบครึ่งๆกลางๆนะคะหนูปฏิเสธไปเลยว่าไม่เป็น
ทำไม
หนึ่งคือหนูไม่ได้อยากเป็นดาราหรืออะไรอยู่แล้วแล้วก็งานที่หนูทำคือครีเอทีฟเป็นงานในฝันหนูอยู่แล้วโดนมัดมือชก
อืม อืมเหมือนถูกบังคับ
ใช่ค่ะบนเวทีคอนเสิร์ตพี่ปอมแปมประกาศออกมาว่าเรา จะเป็นได้เป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยคนที่4
อืม
<laughs> เหรอ
แล้วหนูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคืออยู่บนเวทีไม่ก็ไม่มีแบบเอาเราออกมาแบบทำโชว์กับเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยคนที่4แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นคนที่สวยที่สุดแล้วหนูก็งง
จ้า นะ
เฮ้
อย่าดูนะพี่
ตก
ย
ก๊อฟก็ติอย่าดูรายการนี้นะ
เออ ตกเป็นไรพลอยโจรไม่มีความเต็มใจดัง
ตก
เนาะเราไม่อยากดังเราไม่อยาก
ใช่ค่ะ ไม่อยากเลยค่ะไม่
แล้วดูสิแล้วก็อะไรที่ทำให้ เจนนี่กลายเป็นเจนนี่ปาหนันทุกวันนี้
น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ
มัน <laughs> ดลบันดาลอะไรเงี้ยเหรอโอ้
องค์พ่
องค์พ่อ
อล้อเล่นค่ะเทยเที่ยวไทยนี่แหละ เทยเที่ยวไทยพอเข้าเทยเที่ยวไทยก่อนหน้าที่จะเข้าเทยเที่ยวไทยอ่ะหนูก็มีเหมือนทำคลิปลง YouTube อะไรของทีมพวกหนูเองซึ่งมีคนพอรู้จักปะปายนิดหน่อยแม่ก็คือ2คนใน60ล้านคน
อื ม
เออ สองคน 60 ล้าน
ป่าปลายเวอร์
ปะ ปายมาจนพอเทยเที่ยวไทยมันเป็นจุดที่ทำให้หนูอ่ะเป็นที่รู้จักแบบของทุกคนในวงกว้างแบบกว้างมากขึ้นแล้วคืองานต่างๆก็ตามมา
เชื่อไหมท่านผู้ชมคนคนนี้สวยขึ้นมาได้แบบนี้เพราะเป็นโรค หลายโรคด้วย
อุ้ยคุณอาเปิดซะเหมือนแบบ
เชื่อไหม
เธอเหมือนกำลังจะตายในอีก 2-3วัน
อีก 3 วัน
เอออีกสาม
ชีวิตสุดท้ายเทปรายการสุดท้ายหนูฝากแม่หนูด้วยนะคะ แม่หนูยังอยู่ในสงขลานะคะ
ยังไม่ตายแต่หมายถึงว่าความสวยอันนี้มันเกิดขึ้นเพราะป่วยด้วยโรคนั่นโรคนี่
ป่วย เพราะป่วยค่ะ ป่วยคนเราที่เขาบอกว่าไม่ตรวจแล้วจะไม่เจอคือเรื่องจริงเลยค่ะ
เออ
คือเรื่องจริงเลยคือหนูไปตรวจมาโรคเดียวดันเจอตามมาอีกแบบติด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 กันเลยคืออันแรกเลยคือมันรู้สึกเหมือนมีก้อนอยู่ในคอน่าจะเป็นรองเท้าใครสักหนึ่งคนเหรอ <laughs> อยู่ในคอค่ะคือแบบกลืนก็ไม่ลง
ตีนติดคอค่ะ
ตีนติดคอ
ประมาณนี้
พูดได้ใช่ไหมคะ
ได้พวกเบอร์
อาจารย์เขาดีเลยเหมือนกันนะ
นี่ <laughs> ก็คืออ๋อมันเหมือนมีก้อนกลืนก็ไม่ลงแล้วก็คือถ้าขากออกก็คือไม่ออกมันเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วคือแล้วมันรู้สึกเปรี้ยวในคออยู่ตลอดเวลาแม่
แล้วเขาเรียกเขาบอกแสบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
เปรี้ยวไม่แสบแม่ไม่แสบมันก็จะเปรี้ยวๆแล้วรู้สึกมีกลิ่นเหม็นๆในคอมันจะเป็น3อาการนี้แล้วตอนนั้นคือแบบมันรำคาญมากมันรำคาญมันแบบคือเราต้องกลืนน้ำลายตลอดทั้งวันแล้วเราก็ต้องอยู่กับอาการนั้นไปตลอดเราต้องรู้สึกตลอดนะคะหนูก็เลยหาหมอเลยตอนนั้นแบบไปหาหมอพอไปหาหมอปุ๊บก็เจอว่านอกจากกรดไหลย้อนเราก็เป็นไซนัสอักเสบ
อืม
ไซนัสอักเสบแบบเรื้อรัง แม่แล้วก็เจอว่าเป็นทอนซิลอักเสบแบบเรื้อรังและเจอว่าเป็นริดสีดวงจมูก
โอ้ย ระบบหายใจหมดเลย
หมดเลยค่ะ
ตรงนี้หมดเลย
หมดเลยริดสีดวงจมูกเราก็เลยต้องเลือกรักษาทีละอย่างเราก็เลยเหมือนรักษากรดไหลย้อนก่อนปุ๊บสักพักหนึ่งปุ๊บไอเราก็ อยากสวยหมอดูทักคุณอา
อืม
หมอดูทักว่านี่ไปทำอันนี้สิแล้วมันจะราบลื่นนะก็คือจมูกคุณอาหา
อ๋อโอเค
อ๋อเราก็โอเคได้ก็เลยอ่ะแล้วพอมันได้พักแม่พอมันมีเวลาพักอ่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าไหนๆพักแล้วก็ทำให้มันหมดเลยอะไรที่มันแบบทำได้ก็คือทำให้หมดเลยหนูก็อ่ะผ่าตัดจมูกจำได้เลยค่ะวันที่1ทำจมูกเสร็จปุ๊บนัดคุณหมอคุณหมอให้ทำได้เร็วที่สุดคือวันที่9ก็คือผ่าตัดทอนซิลอักเสบเราต้องตัดโรคทางจมูกไปให้หมดเลยเพราะว่าแกนเรายังไม่เข้าที่
อ่า
อ่ะเหลือคอเราก็เลยอ่ะ ผ่าตัดทอนซิลอักเสบผ่าตัดวันที่9ปุ๊บออกจากโรงพยาบาลประมาณวันที่13ไอเราก็รู้สึกว่าเกิดความผิดปกติทางหน้าอกเนินของฉันมันดูเป็นลอนเป็นลอน เป็นลอนเราก็เลยเหมือนไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อซิลิโคนหลุดบล็อกไอเราก็อ่ะหน้าอกมันไม่ได้
อืม อืม
มันต้องแก้รีบแก้ไขเลยคุณหมอก็เลยให้ผ่าตัดในวันที่15มั้งคะก็คือ 1 9
โอ้โห
เก้า
15หนูผ่าตัดโดยวิธีการดมยาค่ะ3รอบติดหนูจำได้เลยตอนที่หนูฟื้นขึ้นมาแบบรู้สึกตัวจากการทำหน้าอกอะค่ะหนูก็เล่นเล่นมือถือไปเจอข่าวว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งดมยาสลบเพื่อทำจมูกแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย
เออ
แต่หนูดมไป3รอบคุณอาภายใน15วัน
ฟื้น
ไม่รู้ว่าแข็งแรงหรือว่านรกยังแบบยังเต็มอยู่ หนูคือแบบทำทุกอย่างครบ3ครั้งภายใน15วัน
โอ้โห
แล้วก็กลายเป็นว่าความสวยมันก็มา
เดี๋ยวไปดูวิวัฒนาการเคยดูวิวัฒนาการของตัวเองมา
ไม่เคยเลยค่ะลบทิ้งหมดใครแท็กมาลบทิ้ง report ด้วยค่ะ report เจ้าของ IG
โอ้โหขนาดนั้นเลยเฮ้ยดูสิวิวัฒนาการนี่เอ้ยรูปหล่อ
โว้ย คุณอาในสายตาคุณอาคนเดียวนะคะกับคนอีกทั่วโลกเขาอาจจะไม่ได้มอง
ไม่
สวย
แบบนั้น
ตาดีอ่ะ
แต่หนูมองว่าหนูสวยเนี่ยเขาความสวยมาละ
อ่าอ่า
สายตาเขา
โอ้โห
คุณอา
โอ้ยเออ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 
ไ
อันนี้ลำบากหน่อยลำบากหน่อย
อ้จริงๆตอนนั้น
ไม่ผมทรงนี้เอามาจากไหนสมัยก่อนเวลาเรามีผมเราต้องมีไอดอล
ไม่มีเลยไม่ได้เกิดจากไอดอลอะไรเลยแม่
เนี่ยผมปาดเป๋อะ
หน้าผากอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องเอาลงมาให้ไม่ได้เยอะที่สุดแล้วตอนนั้นตอนอันนี้ไปเข้าค่าย
เออ
อาสาแบบในถิ่นทุรกันดารแล้วก็คือผมมันยาวปุ๊บเราก็ไม่ได้เล็มแล้วก็เลยปัดปัดไปเรื่อยๆปัดไปแล้วติดกิ๊บไว้
ก็เลยเป็นทรงนี้
ก็เลยเป็นทรงนี้หุยน่าเกลียดมากโอ้โห
เอา เออผ่านผ่านไปเถอะ
โอ้
เนี่ยปัดเป๋อะ คุณแม่ปัดเป๋อะ
ไม่พอเริ่มปัดเป๋ปุ๊บตอนนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็นสองทรงโอ้โหแล้วแรงมากพ่อ โอ้โหพ่อเนี่ยคือบูลลี่หัวเราะแบบบูลลี่
เออเนี่ย
ชอบใจชื่นชอบ
อ๋อชอบใจเหรอชอบใจเหรอ
ช่างภาพช่างภาพ
อันนี้ inner คือจือปากละ
จือปากนี่เริ่มจือปากแล้วแต่ว่าก็ยังเป็น feel แบบหนุ่มใต้อยู่มีแบบใส่เสื้อลายสกอต
เออ
เป็นหนุ่มใต้อันนี้คือสมัยมหาลัยแม่เป็นยุคที่เราค่อยๆปล่อยให้ผมมันยาวขึ้นเรื่อยๆเพื่อค่อยๆกลายร่างเป็นผู้หญิง
อ่า อ่
แต่ว่ากว่า
เออ
า
จะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันผ่านจุดน่าเกลียดมาร่วมระยะเวลา 5-6 ปีค่ะ
โอ้โหยาวนานยาวนาน
ดูดิ
ค่ะ เริ่มเป็นผู้หญิงแต่อีโอ้โหหน้าโอ้โห เป็น3 4เป็นโอ้โห
สามสี่
รองพื้นลอยไม่พอนะคะกบหนวดไม่ได้อีก
เออ
ว้าย
ก็สวยขึ้นแล้วล่ะ
ขนตา มาแล้วนะขนตามาแล้ว
ไม่นี่ขนตาตัวเองแม่ขนตาจริงแต่ก็ปัดไปเลย
ก็นี่ไง ปาด
ไม้คาร่าวังหลังนะปัดไปเหอะเยอะๆเยอะๆเยอะๆเรียนศิลปากรคุณอาแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราสวย
เออเห็นแล้ว
สวย
เอ้
อันนี
ย นี่เริ่มขึ้นมาแล้วอันนี้เริ่ม
้ เริ่มแล้ว อันนี้คือในช่วงกรดไหลย้อนแล้วยัง
อยากน่าจะมีเชื้ออยู่แล้วนะคะน่าจะมีเชื้ออยู่แล้วแต่ว่ายังไม่
เริ่มมีเชื้ออยู่แล้ว
ไม่รู้ตัว
แสดงอาการยังไม่ได้แสดงอาการค่ะนี่ตอนนี้เป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยน่าจะประมาณสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เออ อืม
ใช่ค่ะ
โอเค ดูดีเริ่มดูดี
สวยเลย
สวยเลย
เออ อันนี้ นมเข้าบล็อกแล้ว
ไม่ค่ะอันนี้หน้าอกแรก
อ๋อหน้าอกแรก
ก่อนที่จะหลุดบล็อกค่ะ
อ๋อก่อนหลุดบล็อกโอ่เค
ก อนที่จะหลุดบล็อกค่ะนี้ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะ
เออเออ
อุ้ยดูดิ
สเตียรอยด์
นี่สวยไหมนี่สวยเลย
มีความหวานคือแต่นี้ยังเป็นจมูกเก่าอยู่
เราจะทำอะไรกับกระเดือกได้ไหมแม่
ต้องให้หมอดูทักค่ะหนูถึงจะทำหนูไม่ได้ตอนนี้หนูไม่ได้ติดกับกระเดือกหนูเลยค่ะหนูเอามาลองแปรงสีฟันด้วยค่ะเวลาแปรงว่าโทรศัพท์เข้าก็เอาแปรงสีฟันวางก่อนแล้วก็รับโทรศัพท์
เอา
มันมีมาพอเราโตขึ้นมาเราจะทำยังไงเราเคยถามหมอมันทำไม่ได้นะ
เออเคยไหม
จริงๆอ๋อจริงๆเหมือนมีนวัตกรรมเหลากระเดือก
ฮะ
เหลามีแม่มันมีแม่มีเหลากระเดือกแล้วก็ล่าสุดมีน้องรู้จักคนนึงไปโบท็อกกระเดือกอ่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ก็ถามว่าไปแบบโบท็อกทำไมบอกอ๋อเหมือนไปทำมาอะไรสักอย่างคือหนูว่า
อ๋อเหรอ
มันน่าจะมีแล้วแต่ว่าเนี่ยหนู
ต้องขนาดนั้นตราบใดถ้าหมอดูไม่ทัก
คือ ถูกต้องถ้าหมอดูไม่ทักก็คือไม่ทำ
มีด้วยเหรอ
จริงแม่
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ